สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะมาสอนวิธีการสร้างทางลัดข้อความหรือว่าคลิปบอร์ดให้กับโทรศัพท์ vivo นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เราไป ที่ข้อมูลก่อนนะคะ ข้อมูลที่เราจะนำมาสร้างเป็น คลิปบอร์ดนะคะ ให้เราไปคัดลอกก่อนนะคะ คัดลอกติดมือก่อนเนาะ สมมุติว่าเจ๊จะไป เก็บคลิปที่1เดี๋ยวนะคะ เจ๊ขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เนาะ สมมุติว่าเจ๊จะเก็บคลิปที่1ตรงนี้เจ๊ก็กดค้างไว้แล้วก็คัดลอกนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้ค่ะแป้นพิมพ์ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นไหมคะว่ามีด้านซ้ายสุดนะคะตรง2ขีดที่เหมือน ที่มีข้างล่างตรงนี้นะคะ คลิกไป1ทีค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าคลิปบอร์ดขึ้นมานะคะ ให้พี่ๆคลิกที่คำว่าคลิปบอร์ดตัวนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ข้อมูลตรงนี้ก็จะมาอยู่ในคลิปบอร์ดแล้วนะคะ หรือว่าพี่ๆจะสร้างก็สร้างใหม่ก็คลิกที่ตัวเครื่องหมายบวกตัวนี้นะคะ ตรงนี้คอนเทนต์ ก็เราก็วางนะคะ กดค้างไว้แล้ววาง ตรง shortcut เราจะพิมพ์คำว่า A1 A1 นะคะ เอาใส่ได้ตัวเดียวเนาะ ใส่คำว่า A ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำการบันทึกนะคะ พอคลิปที่2ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กดค้างไว้ แล้วก็คัดลอกนะคะ แล้วก็คลิกที่แป้นพิมพ์เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่3ที่ตรงขีดตรงนี้นะคะ มุมสุดเนาะ แล้วก็ไปที่คีย์บอร์ดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ วางค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า V ก็ได้ค่ะ แล้วทำการบันทึกนะคะ ก็ไปต่อเลยค่ะ ทำจนเสร็จนะคะ ทำจนครบ 5 คลิปเลยก็ได้นะคะ หรือว่ามีข้อมูลอะไรที่เราไม่อยากพิมพ์นะคะ เราก็สามารถเอามาวางไว้ที่นี่ได้เลยเนาะ ก็คัดลอกนะคะ ก็แตะที่แป้นพิมพ์ ก็ไปที่ขีด แล้วก็คีย์บอร์ด แล้วก็กดที่ อันนี้ก็เป็น C นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ กดค้างไว้ แล้วก็วาง แล้วก็ C อย่างเงี้ยนะคะ ทำจนเสร็จเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลองเทสดูก็ได้ค่ะ ถ้าพิมพ์คำว่า A ปุ๊บ เนี่ยค่ะ คลิปที่1มันก็จะขึ้นมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากดที่คลิปที่1ได้เลยค่ะ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ สะดวกการที่เราจะต้องไม่ต้องไปกด ไม่ต้องออกไปคัดลอกที่อื่นอีกนะคะ ถ้า B ก็คือมันก็มาเป็นคลิปที่2แบบนี้เลยค่ะ ก็กดส่งได้เลยนะคะ ส่วน C ก็อย่างนี้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ นี่แหละค่ะ ลองทำกันดูนะคะสำหรับ vivo นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ